มีคนอยู่เหรอ รถพี่มีอุปกรณ์กู้ชีพนี่รถพี่มีอุปกรณ์ช่าง
ยกเว้นบ้านจันทร์
อันนี้จะยังไม่หักลงไปใช่ไหม ยัง แล้วใครจะเป็นผู้โชคดี
ตรงช่วงเนี้ยงบแงบงบแงบอยู่
แล้วถ้าเดินไปจะเกิดอะไรขึ้น
ได้เดินได้
เดินได้อาจารย์ อาลีเดินมาเลยอาลีเดินมา
ใจจังเลย แอนจ๋าหนูคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันขนมปี๊บมาฝากไปนั่งงับกินเล่น
ขอบคุณ
โอ้ยคิดถึงคิดถึง
คิดถึงจังเลย
โอ้ยดี
ขอบุญรักษาเยอะๆนะคุณแอนจะเจ็บจะไข้นะ
เช่นกันเช่นกัน อ่า
ขอหนูรวยๆด้วยมี
สาธุขอบคุณค่ะ
มีแฟนติดหล่อๆ
โอ้สาธุ
ล้อเล่นล้อเล่น เย็บกระเป๋า
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องร้องไห้โอ้ร้องอะไรเดี๋ยวมากันดูแลกันตลอดเนาะ
หนูจะไม่ร้องไห้แล้ว ไม่ร้องแล้ว เออสามสี่ปีแล้ว
อืม
เข้าปีที่ห้าแล้ว
สะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธา ชมรมโฮป
ชมรมโฮป คนนั้นก็สอนหนูพูด แอนหาป้า อะไร
รถ
สิบสองไม่ได้ถึง
ลากเลย แผ่นสุดท้ายเลย อ่าตอนนี้เราจะ คำนวณให้คุณพ่อของท่านประธานนะวัด ว่า ใช้กี่ช่วงแล้วแกจะคำนวณให้ว่าเราจะใช้ วัตถุวัสดุอะไรบ้างตรงไหนบ้างแผ่นกี่แผ่นอะไรเงี้ยตอนนี้เราจะใช้แผ่นเก่าก่อนแต่ที่ที่ที่มันทรุดลงมาเนี่ยมันเป็นไม้ ไม้มันผุมันหักตอนนี้เราต้องมันเอาเสาปูนใส่ แล้วก็แผ่นปูนสอด นะครับแล้วก็น่าจะใช้แผ่นเก่าเขาอะฮะแล้วก็วาง วางเป็นช่วงๆไปเพราะตอนเนี้ย ป้าจุ๋มแกตอนนี้ต้องไปหาหมอหมอนัดเนี่ยก็จะใส่ stretcher มา กลัวร่วงครับตรงนี้ตรงนี้ไปละ แถบตรงนู้น เสาปูนดีนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำจากตรงนู้นมาเลย มันว่ารู้สึกว่าจากนู้นถึงนี่นะหกหกสิบแปดเมตรไม่แปดสิบหกเมตร ที่เราต้องรับต้องเราต้องทำเนี่ยแปดสิบหกเมตร ที่ได้รับคำสั่งจากท่านประธานมา ครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยววัดก่อน
ค่ะวันนี้นะคะชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะวันนี้นะคะเราก็มากันมาดูบ้านสะพานบ้านป้าจุ๋มนะคะที่มีการชำรุดนะคะปีที่แล้วเราก็มีการมาซ่อมแซมไปแล้วนะคะแต่วันนี้ก็มีการชำรุดหนักมากกว่าเดิมพอสมควรก็เราได้รับอนุเคราะห์จากท่านอัครนันท์ธัญธรแล้วก็ท่านคุณหมอเกษรินอนุมัติในการช่วยเหลือในการซ่อมสะพานนี้นะคะแล้วก็จะได้ทำให้ป้าจุ๋มเนี่ยได้เดินทางออกมาหาหาพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอได้ได้สะดวกนะคะเพราะตอนนี้ลำบากมากในการที่กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยจะนำป้าจุ๋มออกมาเขาไปพบแพทย์นะคะ
ครับอาจารย์วสุครับ อันนี้ก็สะพานเนี่ย ตรงนี้ก็เสียหายตรงไหนมั่งยังไงครับ
ก็เมื่อวัดมาจากตรงบ้านแล้วมาจดตรงสะพานที่ว่าเป็นเสาหัวปูนนี่ก็ประมาณแปดสิบหกเมตรนะครับที่เราต้อง มาบูรณะใหม่หมดเลยใช้เป็นเสาปูน ทั้งหมดยี่สิบหกต้นนะฮะจากตรงที่เริ่มตั้งแต่ตรงที่เขาทำไว้แล้ว ก็ตอนนี้จะเป็นมาตรฐานเลยตอนนี้ว่าตอนนี้ก็เข็นป้าจุ๋มออกใช้ stretcher เข็นตอนนี้ เข็นออกมาเวลาไปหาหมอนะครับมันตอนนี้เราจะไม่ต้องอันตรายแล้วเพราะตรงนู้นน่ะมันเป็นไม้แล้วมันจะหักทรุดลงไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้เดี๋ยวก็ อ่าจะกลับไปก็คำนวณว่าเราจะใช้วัสดุสิ่งของอะไรบ้างใช้อะไรบ้างเลยเดี๋ยวเราก็จะมาการจัดการให้ป้าจุ๋มอีกทีนึงนะครับ